ตอนนี้เราอยู่ถนนแปลงน้ำย่านพลับพลาชัยจะพามาทานข้าวต้มในตำนานที่มีชื่อว่าร้านเจ๊สวยข้าวต้มร้อยปี ปิดตีสามที่นี่คนเยอะตั้งแต่ร้านเพิ่งเปิดตอนนี้เพิ่งจะสี่โมงกว่าเท่านั้นเอง ร้านเจ๊สวยนอกจากโด่งดังเรื่องอาหารและรสชาติแล้วราคานั้นเป็นมิตรภาพมากๆอีกต่างหาก เมนูแนะนำต้องสั่งดอกขจรผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งเข้าปากไปคำแรกได้กลิ่นของน้ำกระเทียมดองมีความหอมๆเปรี้ยวๆมันๆนัวๆมากเลย มาต่อด้วยยำปลาสลิดมาร้านข้าวต้มไม่สั่งยำปลาสลิดเหมือนมาไม่ถึงนะคะ ที่นี่เขายำได้แซ่บมากแล้วปลาชิ้นใหญ่มาก จานนี้recommend เลยหมูแดงทอด ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนที่เอาหมูแดงไปทอดกินคู่กับซอสพริก มันเข้ากันสุดๆไปเลย อันนี้อันนี้ก็ต้องสั่งอกเป็ดรมควันกินเข้าไปคำแรกได้กลิ่นของควันเตาแบบ แล้วเป็ดอกเป็ดคือแบบมันนุ่มสุดๆจริงๆอ่ะกินคู่กับข้าวต้มนะ มันยิ่งฟินแบบมันใช่อ่ะทุกคน ปิดจบด้วยต้มยำรวมมิตรน้ำใสแซ่บคล่องคอสุดๆ คน love ข้าวต้มกุ้ยไม่ควรพลาดข้าวต้มเจ๊สวยร้อยปีจ้า